สวัสดีครับทุกคนพบกับตูนช่อง Hardcore Backpacker นะครับ <laughs> มาต่อ คือตอนนี้ตูนอยู่ที่ฮอยอันโอทาวนะฮะ หรือว่าเมืองเก่าฮอยอัน คือตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนเว้ย แล้วก็ทุกอย่างก็จะแบบจุดตะเกียง แล้วก็มีตลาดกลางคืน มี night market อุ้ยแกมัน Amazing มากอะมันมันเลิศมากเลยอะ ถ้ามืดกว่านี้คงจะ feel good มากกว่านี้ฮะ คือตอนนี้ที่เวียดนามอะไม่ใส่แมสก็ไม่ผิดนะ เอออยากใส่ก็ใส่ คือที่เนี้ยคนไม่ใส่กันแล้วอะอืม ตอนนี้ตุนอยู่ตรงเอ่อเมืองเก่าฮอยอันนะฮะ ก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามมันจะมีเกาะนะครับ เป็นเกาะที่มีแม่น้ำล้อมอะฮะ อืม อุ้ยแกมันดีมากเลยอะฉันไม่เห็นบรรยากาศอะไรแบบนี้มานานมากแล้ว อันนี้คือ night market โอ้ย ตะเกียง สำหรับตลาดเย็นวันนี้นะครับ ตูนจะหา street food ที่ฮอยอันกินนะฮะ ขอเดินดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ฉันเห็นอะไรบางอย่างน่ากินละปลาหมึกนะฮะ May I have one?
Forty.
ฉันเอาวันนี้
Fifteen.
fifty
Yeah, uh, uh, big size.
อ่า big size.
Yeah.
What is it?
À, bạch tuộc đúng rồi ráng. Cái gì?
ฮะ Octopus โอเครู้แล้ว
À.
<laughs> คือบอกว่ามันคือปลาหมึก อืม มาเริ่มเลย มาฉันจะไปดูร้านข้างๆ Can I have one um mango shake?
Mango.
Yep.
Yeah, yeah.
ก็แล้วก็มะม่วงปั่นนะครับ อืมฮึ ใส่น้ำตาลใส่เกลือ เออใช้มือไปเลย
Gì vô bàn đi ngồi đi anh. Này bán sao vậy? Nguyên cái lớn nhỏ được cái gì nha.
มาแล้วนะครับ เมนูแรกก็คือหนวดปลาหมึกย่าง นี่ ราคาห้าหมื่นดองนะฮะ อันนี้ก็สามหมื่นดองก็แพงอยู่ <laughs> ปลาหมึกย่างเป็นหนวดปลาหมึกแบบใหญ่ๆเลยอ่ะ อืม แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดป่ะ นึ่งนะ อืม มันข้นเพราะว่ามันใส่น้ำเพราะว่าใส่น้ำตาล แล้วก็เผ็ดมาก แล้วมันก็เค็มมากด้วย เผ็ดเค็มหวาน เนี่ย ร้านต่อมานะครับตุนก็มากิน เอ่อ เห็นคนไทยเรียกว่าพิซซ่าเวียดนาม แต่ว่าเขาบอกว่ามันคือ ข้าว แผ่นข้าวอะแผ่นข้าวอบ เออ How much is it?
Twenty.
Twenty โอเค ได้มาแล้ว มันคือแผ่นข้าวอบนะครับ แต่มันอบแต่มันปิ้งอ่ะเออ นี่ น่ากินมาก นี่ทุกคนเห็นไหม กลิ่นหอมมาก มันคือแผ่นข้าว แบบข้าวเกรียบอย่างนั้นเลยอ่ะ กลิ่นของกุ้งแห้งคือแรงมาก แล้วก็กระเทียม อันละสองหมื่นดองนะฮะไปพบกันร้านหน้าครับ พัก street food แล้วมาดู เรือกันก่อนนะครับ คือสวยมาก คือเป็นเรือแล้วก็แบบมีแต่ ตะเกียง มีไฟเลิศมากแต่ค่าลงก็คือ สิบ ดอลลาร์นะฮะ สามร้อย บาทต่อ สี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ใครใครจะลงก็เต็มที่ต่อรองราคากันได้เลย คือมีคุณน้องคนหนึ่งเขามา offer ว่าเอาอย่างนี้ไหม fifteen minute ห้าหมื่นดอง อืมฉันก็อืมก็ไม่เลวนะ เออ ไปปะไป let's go
Yeah.
โอเค you say นะ ห้าสิบ ดอง โอเค โอเค อ่ะเขาพูดแล้วนะ ไม่ใช่กลับมา สามแสนดอง สิบห้า นาทีก็โอเคแหละ ไปแล้ว ทุกคนเราได้ขึ้นเรือแล้ว <laughs> คุยมาจนได้ สิบห้า นาทีนะครับทุกคน โอเคฮะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ทุกคนต้องใส่ชูชีพ ไป Can I stand? This is okay. โอเค อ่าทุกคน <laughs> แบบหลงมานะเนี่ย คือแบบเขาถามเขาพูดมาห้าหมื่นดองเอาไหมสิบห้านาทีบอก แอนคนแจวเรือเนี้ยเขาบอกว่าเอาไปเลยนะ ถ้ามีคนมาเพิ่มอีกฉันจะลดให้เธออีก แล้วก็เอาโชว์โชว์หน้าฉัน ถ้าบอกว่าเดี๋ยวฉันถ้าใครโชว์หน้าตูนเนี้ย เขาจะลดให้คนนั้นอีกนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายหน้าพี่ผู้หญิงคนนั้นไปแล้วกันแล้วทุกคนก็มาตามหาผู้หญิงคนนี้นะฮะแล้วก็โชว์หน้าตูนก็จะลดเหลือห้าหมื่นดอง ในเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ทุกคนมัน feel good มากเลยอะต้องมานั่งนะ ตอนแรกว่าจะไม่นั่งเพราะมันแพงไงเพราะว่าเอ่อโรงแรมบอกว่ามันอยู่ที่ราคาประมาณสามแสนไม่ใช่สามแสนสิประมาณสิบดอลลาร์กี่ดองไม่รู้ไปคิดเอาเองนะฮะแล้วก็แบบว่าสามร้อยกว่าบาทแพงไปเปล่า ก็เลย ไม่นั่งดีกว่า แต่พอเจอ offer ดีๆก็อ่ะ นั่ง แค่นี้แหละแล้วทุกคนแล้วก็วนละ ไม่ไม่ไม่ไปไหนไกลนะฮะ ฮัลโหล
Hello, hi.
ก็ตามราคาทุกคนมันมันมันถูกก็ ก็ไม่ต้องไปไกลถ้าจ่ายแพงก็ไปทางนู้นแต่ว่าจ่ายถูกก็แค่นี้พอนะฮะ อืมคือจะเมาอะไรให้ฟังอย่างหนึ่งคือเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด มันมีน้ำท่วมใหญ่ฮอยอันนะฮะคือน้ำท่วมอ่ะ สูงถึงประมาณเมตรกับเมตรกว่าๆของอันนั้นเลยอ่ะคือถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคือมีพายุเข้าเวียดนามแล้วทำให้น้ำมาขึ้นสูงมากแล้วฝนตกหนักมากนะฮะแล้วฮอยอันแบบประสบปัญหากับเรื่องน้ำท่วมอ่ะแต่ไม่ทุกปีนะแต่ว่าท่วมครั้งหนึ่งก็ท่วมหนักมากนะฮะ อืม เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ราบลุ่มด้วยแล้วก็เป็นบริเวณที่อยู่ติดกับ ทะเลจีนใต้แล้วเวลามีพายุก่อตัวก็จะพัดเข้ามาตรงนี้เป็นที่แรกนะฮะประชิดที่แรกแต่ถ้ามันก่อตัวไกลหน่อยในทะเลแบบว่าแถบฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยก็จะเบาลงนะฮะแต่ในหลายๆครั้งก็ ก่อตัว ใกล้ๆกับเวียดนามเลยอุ้ยทุกคนทุกคนตรงนี้มันน่าสนุกมากเลยอ่ะมันจะรอดแล้วนั่งเหมือนผีป่ะดูสิ ทุกคนจะลอดใต้สะพานเขาบอกว่าจะต้องลอดใต้สะพานแล้วทุกคนจะลอดใต้สะพานแล้ว โอ้ยคนทุกคน โอ้ย โดนหัวแน่ๆ <laughs> ใครมาฮอยอันแล้วก็อย่าลืมนะฮะมานั่งเรือด้วยเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ feel good มากแต่พอดีว่ามาคนเดียวไงก็ต้องนั่งคนเดียวนะฮะ ลอดใต้สะพานอีกแล้วทุกคน <laughs> นี่อุ้ยไม่ล้มลงมาโคมไฟเออนั่นน่ะมันคืออันนั้นคือวิธีลอยนะฮะ อย่างนี้เออ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับก็ราคาเท่าไหร่ก็ไปบวกบวกเอาแล้วกัน ฮะ no <laughs> เขาบอกเอาอีกรอบไหม พักก่อนรอบเดียวพอ นะครับไปแล้วทุกคนนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับพี่ผู้หญิงคนที่เขาเป็นแบบว่าเจ้าของเรือนะครับก็ใครอยากได้ในราคาที่ถูกก็ติดต่อพี่คนนี้นะอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันทุกคนตอนนี้เขาว่า <laughs> ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำ Facebook เฉพาะเขาว่ามี Facebook ส่วนตัวแต่ว่าแต่ว่ามันเป็นภาษาเวียดนามแล้วเราไม่สามารถที่จะติดต่อได้เอาเป็นว่าใครมาที่นี่ก็มองหาพี่คนนี้
<laughs> Xin chào.
Xin chào
Xin chào. We say xin chào. Yeah.
มองหาพี่คนนี้นะ แล้วเขาก็จะ discount ให้ แต่ว่า fifteen minute โอเคไหมทุกคน
<laughs>
โอเค thank you thank you very much bye bye
Yeah, take care. Yeah, bye bye. Yeah, see you. Uh, good night.
good night
Uh-huh.
ก็เดินหาเอาฮะ <laughs> bye bye come on <laughs> หูยกลางคืนคือ feel good มากดีมากกลางคืนน่ะ และร้านรวงอะไรพวกเนี้ยเปิดกลางคืนด้วยนะ เพราะว่ากลางวันบางร้านน่ะเขาปิดเพราะว่ามันร้อน แล้วก็ไม่มีลูกค้าลูกค้าน้อยก็เลยปิด แล้วเปิดตอนกลางคืนแทนนะฮะ โอ้ยฉันจะกินอะไรดี เดินดูก่อนแล้วกันเนาะ ตาลาอย่าเพิ่ง <laughs> ใจเย็นใจเย็นนะฮะโอ้มันเยอะมากทุกคน อ่ะอ่ะอ่ะร้านนี้ละกันคนน้อยสำหรับร้านนี้นะคะพี่ตูนสั่งก็คือ มันออกเสียงว่าเขาเหลามาดูแม่ค้าเขาทำกันดีกว่า นี่นะ นี่ เออ มาแล้วครับ เมนูที่เรียกว่าเกาเหลานะครับ นี่ เป็นเส้นแล้วก็มีหมูแปะข้างบนแล้วก็มีเกี๊ยวนะครับ ตัวเอง
Chili.
พิว
Chili hot.
อ่ะฮะ
Hot. Yes.
เขาบอกว่าถ้า
Yeah.
ชอบก็ใส่ได้ พริกมาสลองพริก แล้วก็มีน้ำสมุนไพรมาด้วยนะครับ ทุกคนขอกินน้ำสมุนไพรก่อน มันเหมือนน้ำที่แบบตอนนวดเสร็จอะ อืม ตอนนวดเสร็จจะได้กินน้ำเหมือนกันนะ มานะฮะ เกาเหลานะฮะ เดี๋ยวให้ดูสารูปกันนี่ แล้วก็มีถั่วงอกมีหมูอะไรอย่างเงี้ยครับ มาตูจะลองชิมดู ซึ่งใส่พริกไปแล้วว่า แต่มันแบบอาจจะไม่ได้เผ็ดอะไรเลย อร่อยมาก เรือ รสชาติมันจะเค็มๆนิดนึงนะ ต้องใส่พริกถึงจะอร่อย ขอตัวไปกินก่อนนะ เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ เกาเหลาแล้วก็น้ำสมุนไพรที่เหมือนตอนนวดเสร็จ <laughs> ดูซิมีอะไรน่ากินอีกอย่างต่อไปนะครับที่เราเห็นก็คือ mango cake
Đâu mới mua. Hello, mới mua bò.
ฮัลโหล ทำไม
Ten thousand.
เทาซันหนึ่งหมื่นดองนะจ๊ะ ซื้อๆไป มานี่นะฮะ อันนี้นะฮะ คือเขาบอกว่าเป็น mango cake not TikToker YouTube
YouTube. Ah, YouTube.
<laughs> มันคือถั่วกันมันไม่ใช่ mango อ่ะ แต่เขาบอกเป็น mango cake อะ ทุกคนคือข้างในมันเป็นถั่วเว้ยนี่เป็นถั่วอยู่น้ำตาลแล้วก็อยู่ในแป้ง อืม คือแป้งมันเหนียวมาก วันนี้กินไปหลายอย่างมากเลยครับ พอละ อิ่ม ไม่ไหวละ กินตลาดเย็นฮอยอัน พอเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ไม่ไหวแล้ว เยอะมาก ทั้งขนม ของคาวน้ำ ของว่างมีหมด ไปละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Hardcore Backpacker ด้วยนะครับ วันนี้ตูนก็ไม่ไหวแล้ว กินไป สาม สี่ ห้า อย่างละพอ
A few moments later.
โอเคครับ ปิดท้ายด้วยน้ำสับปะรดกับน้ำส้มผสมกัน พอเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ไม่ไหวแล้ว เยอะมาก ราคา ห้าหมื่น ดองนะครับ วันนี้สิริรวมนะครับสำหรับตลาดเย็นของฮอยอันนั้น ตูนหมดไป สองแสนสามหมื่นห้าพัน ดองนะ เป็นเงิน สามร้อยสี่สิบสี่ บาท ตามนั้น ตลาดเย็น โอเค ไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Hardcore Backpacker ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันคลิปถัดไปเป็นอะไรรอดูนะฮะ วันนี้ก็ปิดท้ายด้วยภาพนี้ลืมบอกไปว่าให้ดูปฏิทินด้วยนะ ถ้ามาช่วงฟูลมูนนะหรือแบบวันพระจันทร์เต็มดวงอ่ะ เขาจะแฟนตาซีมากกว่านี้นะครับ จะอะไรเงี้ยเขาบอกจะมีกิจกรรมมากกว่านี้ แค่วันปกติก็จะเป็นมีเรือแล้วก็มีตะอ่าตะเกียงไฟนะครับ โคมไฟไม่ใช่ตะเกียงโคมไฟเออ ก็คือสวยงามมาก ก็ถ้าใครมาอยากทำกิจกรรมแบบชิคๆก็ลงไปได้ คนละสิบดอลลาร์นะฮะ หรือว่าต่อรองดูมีคนเรียกเยอะมาก ไปแล้วครับ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เจอกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย